ครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับคุณนะเนี่ย โชฟาลาอินเหรอ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ขอเรียกว่าคุณโชแล้วกัน โช โอ้ โดนทิ่ม โอเคดีเขายังไม่ทิ่ม แต่ว่าจะโดนทิ่มซะแล้ว ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป เฮ้ ไปครับมา ทิ่มไปเลย อ่า เขาไม่นั่นด้วยเว้ย ไปครับ ทิ่มเชื่อมไปก่อน อืม กินเลยดีครับ งี้ อ่า เดี๋ยวก่อน เอาโคนก่อนครับ โคนก่อน เผื่อม้าเขาไหล ไปทิ่มม้า ลงมาตายนะ ไปครับ เม็ดระวังดีๆนะเม็ดอะ เม็ด จะโดนกินละ เอาไปครับ จอดตรงนี้ อ่า ถอยครับผม ทำงานแบบประสานกัน ไป เดี๋ยวเราจะกินเลยนะครับผม แล้วเราจะเอาคนทิ่มไล่เรือ เดี๋ยวเดินขุนก่อน ไป โอเค เราให้เขาเลือกเลยครับว่าจะยังไง จะกินหรือว่าจะยังไง เรากินตัวนี้ครับ ป้องกันตาเรือไว้ อ่า มาเข้ามานะครับ อืม ก็ กินไปเลย ไล่เรือครับ เราดันขึ้นไปเลยครับ คือถ้าเขาไม่กินเนี่ยเรากินเบี้ยแน่ๆ เขาต้องกินนะครับ อืม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดแยงเบี้ย อ้าว เขาเริ่มแบบรู้ตัวว่าอยู่ไม่สุขละ ใช่ ถ้าเขากินเนี่ยเราหงายก่อนนะครับ เอาเลยครับ เอาเลย เขาอาจจะเอาเรือมากด มากดเม็ดเราได้นะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ตามสถานการณ์ อ่า ไม่ โอเค โอเค ไปครับผม จะลุกกินเรือเขาเลยครับ มันไม่ทันแล้ว เราลุกไปแล้ว กินครับ กินครับ ลุกเข้าไป โอเค แยงม้าไปก่อน แยงม้าไปก่อน แยงม้าไปก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขุนเขาติดกำแพงแล้วนี่หว่า ขุนเขาติดกำแพงแล้วท่านผู้ชม ขุนเขาติดกำแพงแล้ว ขุนเขาติดกำแพงแล้ว ลุกไป ลุกไป อีกจึงนึงตายนี่หว่า อีกจึงนึงตายแล้ว อีกจึงนึงตายแล้ว เขาน่าจะต้องรีบแก้แล้วครับ เช่น เอาคนถอยมา อะไรเงี้ย เขาจะลุกกินเรือเรานะครับ นี่ดีกว่า ไม่ให้เขาลุกครับ ถอยเม็ดมา เขาจะต่อมาเว้ย เรากินมาเขาดีกว่า กินมาเขาดีกว่า กินมาตัวนั้น เรากินไปครับ นี่ เราลุกเข้าอีกทีเดียวเขาพังแล้วนะครับ อืม เขาเตรียมทางหนีไว้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็กินเรือดีกว่าครับ เม็ดมันแสบจริงๆ เขาต้องตัดสินใจนะครับว่าเขาจะยังไง เขาจะเก็บเรือไว้ หรือว่าจะเก็บม้าไว้ หรือว่าจะเอาเรือมาต่อ ซึ่งยังไงมาเขาก็ต้องหาอยู่ดีนะ เดี๋ยวดูเขาว่าแก้จะปัญหาแก้แก้ปัญหายังไงนะครับ โอเค เรือลำนู้นเขาออกยังไม่ได้นะครับ มันเม็ดมันขัดขาตัวเองอยู่ เอาไงครับเร็วคุณโช เรือครับ เรือครับ โอ้เขาคิดหนักขนาดนี้เลยเนี่ย คิดหนักเลยครับ คิดหนัก น่าเขากินตัวนั้นนะครับ เรากินตัว เรากินเรือ เขายอมเสียสละไป โอเค เราไม่ให้ออกครับผม ยังไงเราก็ไม่ให้ออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไล่ตบมาเขานะครับ เรียบร้อย ม้าเขามีทางออกไหมเนี่ย ม้าเขาไม่มีทางหนีแล้วนะครับ อ้อมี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  เขายังหนีไปรูนั้นได้อยู่ โอเค นั้นเรากดดันครับ กดดัน เขาน่าจะมากินโคนนะ อันนี้ผมเดานะ เพราะว่ามันหมดทางหนีแล้ว หรือไม่ก็ต้องหนีไปมุมกระดานเลยครับ มันเสียจังหวะมาก โอเค ไปครับ ไม่ให้ม้าหนี โอเค ไป ต่อโคนไปเลย กินโคนไปเลยนะครับ เฮ้ยยะ หนีครับผม เดี๋ยวเรืออีกลำหนึ่งเราจะไปตบม้าเขานะครับ วิ่งลอดหลังขุนไป เขากินว่ะ เรากินครับ อืม เราลุกครับผม อืม เขาปิดใช่ไหมครับ ไปครับ เรามีสองตัว ซ้อนเรือครับผม จะมาสู้อานุภาพของเรือคู่ได้อย่างไรกัน ไปครับผม ซ้อนแล้ว ไปครับ ไปครับ โคนไปอีกตัวครับ ไปครับ โคนไปรัวๆ ไปเลย โคนไปรัวๆ อ่า เขาคิดตัวนี้นะครับ หึ กินดีไหม กินไปเลยได้ปะ เฮ้ย อย่าเพิ่งดีกว่า เอาทิ้งขึ้นไปตรงๆก่อนดีกว่า อ่า เขาไม่ยอมกิน อ่ะ ถ้างั้นเราก็กินลุกไปเลยดีครับ ทำอะไร อ่า